นี่เดือนหนึ่ง
ครับ
1 เดือน ท่อนิ้วมือเลยนี่
ครับผมบ่ใช่ครับ เป็นจั่งใดครับ
ว่า
หลังจากใส่ไปแล้ว มีอันแปลงนี้มีอิหยังแหน่ครับ
มีไอ้แอคทาร่า ใส่ตอนนั้นควันทอนพัน
ครับ ตอนแช่ท่อนพันธุ์นั่นบ่ครับ
แมนกันเพียไว้
Okay.
บาดนี้ก็ มาปลูกกะฉีดยาคุมมาละ
ครับ
ยาคุมกับ อันให้มันดินชุ่มๆจักหน่อยฉีด
ครับ
ได้ผลดีเป็นตาในเลยวันเถอะ
ครับแล้วคุนี่ตัวอะไรครับด้วนโกเนาะ
ด้วนโกใส่ซีฝา
ครับ
Okay.
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
อ่า ครับ ฉีดตั้งแต่เดือนใดครับ
ฉีดเดือนตุลา
ครับ
เดือนตุลาฉีด
อ่า
วันที่1วันที่2นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
ครับผม อ๋อ ฝนตกมานี่อยู่บ่ครับ
อยู่ฝนตกมาอยู่บ่ต้องคิดยากหยัง
ครับ
ถ้าเพิ่มปุ๋ยเอาเลยก็บ่ต้องเพิ่มก็ใส่อัน อิสไบออนฉีดไปนำ
ครับ เป็นจั่ง
เดือนละเที่ยว
ครับ เป็นจั่งใดครับบัดนี้อิสไบออน
อิสไบออนจังว่าเบิ่งเอามันคือเป็นหัวไว้แท้จังว่านี่
ผม
อันปกติมันซ้ำนี่มันสิพันได้แตกเขือบมันดอก
ครับ
แค่เดือนกว่าๆนี่
อืม
อันนี้มันแตกเขือบเห็นอัน แตกเขือบลงหัวแล้วนี่
ครับ
ผ่าน
ผ่านเนาะครับ
Few moments later.
นี่เดือนหนึ่ง
ครับ
1 เดือน ท่อนิ้วมือเลยนี่ อันทางนี่ใส่อิสไบออนทางนั้นบ่ใส่
ครับผม ครับผม
ปลูกมือเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้ไถให้
ครับ
เพิ่น
โอ้
อันจ้างอัน
รับจ้างนำ
แม่นรับจ้างไถคูให้เพิ่น
ครับ
บาดนี้ทางนี้ใส่ เพิ่นเอาไม้ทดลองก็ทดลองเบิ่งก็ ที่แรกก็บ่เสียปานใด
ครับผม
บาดที่นี่พอใส่ไปแล้วมาเห็นผลจังซี่แล้วมันก็ห่วย มันก็สิใส่ตัวต่อไป อยากได้หลายกับใส่อิสไบออน